การเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมมนุษย์มีผลกระทบต่อสภาพอากาศและสภาพแวดล้อมของโลกในลักษณะต่างๆ โดยมีสาเหตุหลักๆ ดังนี้
หนึ่ง ปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก การใช้พลังงานที่มาจากเชื้อเพลิงที่เผาไหม้เช่นน้ำมัน ถ่านหิน และก๊าซธรรมชาติส่งผลให้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมามากขึ้น ซึ่งส่งผลต่อการกระจายความร้อนในบรรยากาศ และเป็นส่วนใหญ่ของการเรียกว่าโลกร้อนขึ้น หรือเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
สอง การเปลี่ยนแปลงในการใช้ที่ดิน การเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดิน เช่น การละเมิดป่า การเพาะปลูกพืช และการใช้พื้นที่สำหรับการพัฒนาที่ต่างๆ มีผลกระทบต่อการดูดกลับความชื้นของดิน และการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ สาม การปลดปล่อยมลพิษ การปล่อยสารมลพิษ เช่น ก๊าซเซลลูไลด์และก๊าซไนโตรเจนไอ มีผลกระทบต่อสภาพอากาศโดยตรง และสร้างปัญหาสุขภาพและสภาพแวดล้อม
สี่ การเปลี่ยนแปลงในการใช้พลังงาน การใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพต่ำ และมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมาก เช่น การใช้รถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง การใช้เชื้อเพลิงที่มีคุณสมบัติทำลายโอโซน และการใช้พลังงานจากการเผาไหม้ของขยะ